เป็นครอบครัวนะครับแล้วก็แต่งงานแล้วหมายถึงว่าผู้ถามเนี่ยแต่งงานแล้วแต่อยู่กับครอบครัวใหญ่ ทั้งบ้านเลยเนี่ยจะทำกุรบานเพียงส่วนเดียวเนี่ยได้ไหมครับเชค
คือครอบครัวแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือแยกกัน แต่ มาตรฐานที่จะจำแนกระหว่างครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือ บุคคลที่จะรับผิดชอบออกค่าใช้จ่าย
ครับ
ต่อครอบครัว
อืม
เช่นครอบครัวเล็กภรรยาสามีและลูกสองคนที่อยู่กับครอบครัวใหญ่ก็คือพ่อแม่ที่มีลูกๆก็คือพี่น้องของเขาอ่ะ
ครับ
อยู่ด้วยกัน ค่าใช้จ่ายที่เขาออกกันเนี่ยเขาออกพร้อมกันหรือเปล่าออกด้วยกันคนเดียวเอ่อเช่นคุณพ่อเนี่ยดูแลทั้งลูกทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกเขยดูแลหมดเลยอันนี้ก็ถือว่าครอบครัวเดียว
อืม ครับ
แต่ถ้าหากว่า ลูกกับลูกสะใภ้นี่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายนี่เขาก็แยกกันพ่อแม่เขาก็มีเขาก็มีแหล่งรายได้ของเขาเขาไม่มายุ่งกับรายได้ของของลูกกับลูกสะใภ้
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสองครอบครัวแต่ถ้าหากว่าพ่อแม่
ครับ
พ่อแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายนี่ก็ลูกเนี่ยเป็นคนออกให้หรือลูกสะใภ้เนี่ยเป็นคนหรือลูกเขยเนี่ยเป็นคนออกให้
ครับ
แบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
แสดงว่าเราจะดูตรงไหนจะได้รู้ว่าเป็นครอบครัวเดียวหรือเป็นครอบครัวที่ที่แยกจากครอบครัวอื่นๆเราจะดูที่ค่าใช้จ่ายของครอบครัวแต่ละครอบครัว
ครับ
ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเดียวกันอันนี้ก็เชือดกุรบานเดียวนะครับใช้ได้สำหรับครอบครัวใหญ่ทั้งครอบครัวเลย
อืม
สมมติว่ามีพ่อแม่แล้วก็มีพี่น้องอยู่ด้วยกันคนที่ดูแลนี่ก็คือที่เป็นพี่น้องคนหนึ่งดูแลทั้งหมดเลยถ้าคนนี้เชือดกุรบานแพะหนึ่งตัวหรือวัวหนึ่งส่วนอันนี้ก็ใช้ได้สำหรับสำหรับครอบครัวใหญ่ทั้งครอบครัวเลย
ครับผม
แต่ถ้าหากว่าครอบครัวนี้แยกค่าใช้จ่ายกัน ก็ต่างคนก็มีกระเป๋าของเขามีรายได้มีแหล่งรายได้มีค่าใช้จ่ายของเขาอันนี้ก็ต้องแยกการเชือดกุรบานมารวมตัวกันในส่วนเดียวไม่ได้ครับใช้ไม่ได้